ตรวจห้องประุ so first, ูเลยบักทีตรวจรถยนต์กับตรวจรถจักรยานตรวจเวลาเข้าเวงก็จะมันไม่มีน้ไมาสร้งตรวจให้เปิเสียงรองรับสร้างองั้ครับตสร้างาให้เลยนั่นคุณมาเห็นถ้าก็ย่งถ้ามันเก่าการทำนันเลยทำหลักการที่เราใหม่หมดเลย ปทมาห้องกว้างห้องนี้ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ห้องพักของสายตรวจห้าท่านนะค่ะจะนอนได้สบายขึ้นห้องน้ําจะเป็นส่วนตัวหนึ่งห้องค่ะด้านหลังที่เราทาอันนี้ของพี่อันนี้เพิ่มเพิ่มห้องน้ําสําหรับคนที่จะมาเขาเรียกอะไรอ่ะชาวต้นนะคะสูตรถูกท่ารู้ว่าเลยค่ะ แ้วจะครอบคุมทั้งหมดจะไม่มีต่อคือต่อตอนนี้ตอนไหนไม่ม,มะะีแล้วคะ้เราเอาเอาของเอาเอาอกทำให้เหมือนเจะเป็นห้องพ้นที่ค่ะก็ทำ,ทำ,ทำอาหารได้นิดหน่อย <c oughs> แล้วลกด็ด้านหน้าด้านหน้าเน,นี่ยตรงเนี้ยเห็นู้เห็นู้ครับท <c oughs> ่านก็บอกว่าตรงนี้คนจะมานั่งเยอะ คนจะมานั่งเหมือนรอรถอะค่ะก็เลยว่าจัดพื้นที่ให้เป,เป็นที่นั่งยาวเป็นที่นั่งยาวยาวเลยค่ะเพียงถนนทำด้านหน้าเป็นที่รอรถให้ด้วยใช่ค่ะ <c oughs> ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ต้องใช้ใช้ประโยชน์สำหรับตำรวจชาวบ้านประชาชนที่มาก็ให้ให้การบริการประชาชนจำนวนมากนะ เราเราเข้ามาดูทิ้งแล้วแลาต้องให้มาปรับปรุงแค่สีแล้วก็ากวกอาตสีใหม่อะไรใหม่แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาดูในพื้นที่วันนั้นเลยเข้ามาดูก็เลยมาเห็นประเี้ทําไมายไฟอันนี้มันยังรุดเก่าอยู่เลยนะเราจะเห็นว่าคันเอาคันเอาตัวไฟฟ้าก็ยังรุ่นเก่าอยู่แล้วก็ถ้าถักที่มันก็ยังยังไม่ปรับปรุงแล้วประชาชนก็มาใช้ห้องน้ําเยอะอืคู่กับตํารวจมันก็เลยมันก็เลย,ก,เลยการบริการนั้นก็ หนาแน่นด,ดูท่านท่านก็เลยพอว่าถ้าเกิดเราก็ช่วยปรับปรุงอะไรได้ก็จะนั่นไะก็เลยมาดูแล้วก็ลองให้ก็เลยมีแนวคิดว่างั้นลองให้ช่างมาออกแบบตูก่อนเพื่อเพื่อให้สรานานที่มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้ทุกทุกตลามก็จะทําให้ให้ดีนหน่อย ทังมีทั้งอาบามีท,ทั้งพี่อาบของตำรวจห้องห้องนอนเพราะท,ที่นี้ตำรวจมันจะอยู่ที่นี้ตลอดทั้งคืนถ้าจะเวียนกันอยู่ประมาณห้าคนปน,นว่าเป็นงานที่หนักนกังมากเราก็อยากให้คุณภาพของท่านนั้นพอทํางานบริการประชาชนก็หนักอยู่น่าจะพบวงจรทั้งหมดกระจายงบประมาณไดณ้เกือบะบละครับอืมเย่ด<ม>้ว่าทั้งตำรวจ ที่บริการประชาชนแล้วก็ประชาชนก็ยังได้มาใช้พื้นที่้นที่ครับอืเพราะที่นี้ก็เป็นที่รับแจ้งแจ้งความเรื่องต้นเบื้องต้นแจ้งความืองเบอ๋อไม่ต้องไปติดโรงพักบ้างารองเบื้องต้นก็ที่นี่แล้วก็ห้องน้ำอะไรก็ไม่ไม่สมบูรณ์ด้วยครห้องน้ําประชาชนก็ใช้ได้ตำรวจใช้ได้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ที่เราก็อยากจะทําประโยชน์ให้แก่จังหวัดอุทัยวย ประเจ้าตรงนั้นก mm ็หลวงพ่อพระราพรมยานท่านก็มาอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้ารอสิบเจ็ดเนี่ยมันก็ช่วยอะไรทางแล้วก็ตลอดหลวงพ่อท่านก็คือมันพระราพรมมาพบสนท่านก็มาชันในี้ก็มาช่วยทาให้และจากนี้ไปก็จะช่วยกันดูแลนะก็ถือว่าได้ได้ร่วมให้ตำรวจประชาชนนั้นดีร่มกันยังมีความสุขก็อยากให้ตำรวจนั้น ประชาชนพึ่งพาตำรวจได้เลยย่ายัางมีความสุขเมื่อตำรวจมีคุณภาพชีวิตที่ดีในที่นี้นะอเมริการประชาชนก็จะได้ดีขึ้นแล้วประชาชนก็จะมีความสุขขึ้น